สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful นะครับผมวันนี้เราก็จะ
น้ำเมาเออ
ไปเลยไหม
พาขับรถเที่ยวชมเนาะก็เป็นจริงๆแล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่ว่าผมจะ
ตรงไปตรงไป
ไปไหนล่ะเรียกอะไร
ต้องกลับนะผมก็เลยมาอ่าวน้ำเมาดูว่าเป็นลักษณะอย่างไรก็มาตาม Google เนาะก็ว่าจะแบบเดินเล่นตามชายหาดนะครับผมแต่ว่า
บอกสอนนูนด้วยนะ
มีก็มีตัว
พอเราขับเข้ามามันเป็นท่าเรือ
น้ำเมา
มันเป็นท่าที่แบบอาจจะแบบเหมือนจะไปเที่ยวแต่ละที่แต่ละที่
น้ำเมา ท้องฟ้าใสมาก
แต่จะบอกว่าอ่าวน้ำเมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเราจะเดินตามชายหาดไม่ได้หรือว่าจะขับรถเลาะ
ไปเลยนี่ไหมจอดนี่ไหม
อืมอืมอืม
ชมวิวตามชายหาดไม่ได้เนาะประมาณนั้นมันเหมือนกับ บรรยากาศเหมือนหัวหินน่ะที่แบบว่า
จอดมอเตอร์ไซค์
จอด
ต้องพักโรงแรมหรือว่าต้องมีเสียค่าที่จอด
ไม่จอดเท่าไหร่ แล้วค่าจอดไหม
รถอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะสามารถเดินเล่นตามชายหาดได้นะอันนี้ผมก็มาจอดเนี่ยเสีย80บาท
ไอ้ ค่าจอดเท่าไหร่พี่
โอ้ 80 เลยเหรอ
นะครับผมประมาณเสีย80บาทมอไซค์นะ
เออนั้น ไป
ผมก็เลยไม่จอดกันเนื่องจากว่าเราแค่ขับดูเฉยๆว่ามันเป็นบรรยากาศอย่างไรลักษณะเป็นยังไงก็คืออยากแค่ดูบรรยากาศเฉยๆไม่ได้มา
ขับไป เราไม่ได้อยู่ เราไม่อยู่นานเออ ขอบคุณครับ ไป
เขาเรียกว่ามาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้
แกเข้าไปวกวน
เมืองกระบี่เป็น
เข้าไปดูก็พอ
ถ้าเล่นน้ำในตามชายหาดเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะ
เข้าไปข้างในแล้วก็วกกลับ
ต้องไปเกาะอะไรประมาณนี้นะผมก็เลย
อ๋อมันเป็นหาดแล้วก็
อะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันสวยขนาดนั้นเลยบอก
เราก็เลยออกไปเราเลยไม่จอดเนาะทีนี้มันจะไปเจออีกปุ่มหนึ่งเจออีกจุดหนึ่งก็คือพอเราเลี้ยวขวาไปนะครับผมมันจะขับรถ
ไม่เป็นไร80 บาทใช่ไหมเมื่อกี้
เขาเรียกว่าเที่ยวแบบ มันไม่มี plan อะไรเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเราก็เลยแบบใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ก็เลยขับๆเล่นๆดูไปอย่างงี้ก็เลยขับชมวิวไป
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไอ้
เขากำลังก่อสร้างเนาะตรง
มันเป็นท่าเรืออ่าวน้ำเมา
พอเราเลี้ยวขวาใช่ไหมผมพอเราออกมาปั๊บแล้วเลี้ยวขวาไปเนี่ย
แล้วก็ ไม่ใช่ท่าเรือ
ให้สังเกตมันจะมี
แล้วก็คนอาจจะจอดนานเนี่ยแล้วก็ลงเรือไปเล่นตรงนี้
ถังน้ำ เขาเรียกว่า ปั๊มน้ำมันอัตโนมัติอะที่เราหยอดเหรียญอะหยอดเหรียญหรือว่าหยอดแบบเติมรถมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรถเก๋งอาจจะเติมได้อยู่ถ้าเป็นเบนซินนะ
ไป
เนี่ยเราขับมาปั๊บเราจะเจอนะครับผมเนี่ยเราเจอแล้วนะครับผมตรงนี้แหละครับผมจะมีซอยหนึ่งที่สามารถ
ปิดก่อนพี่ปิดก่อน
เป็นบ้านเขา
เข้าไปได้ หมายถึงว่าไม่ได้ไปจอดค้างไว้
เออ
อ๋อพอเราเลี้ยวโค้งมาใช่ไหม
เลยนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไงนะผมแต่ว่า
เราจะเจอหลังนี้
อืม
เราจะเจอหลังนี้นะเราจะ
ผมเข้าไปจอดมันมีที่ให้จอดอยู่
สังเกตว่าจะมีปั๊มน้ำมัน
แล้วลอง
เออ
แล้วเราก็
จอดลงแล้วเราลงแบบ
เออเข้าไปทางนี้
เดินไปดูก็ได้ไปชมดูว่าเป็นยังไงแล้วเราค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
คือตรงบ้าน เข้าไปเลย
มันจะมีซอยกลับเข้าไปได้ครับผมไม่เป็นไรนะครับผมขับเข้าไปได้เข้าไปจอดดูเนาะผมตอนแรกผมจอดตรงนี้เสร็จแล้วผมสักพักหนึ่งผมก็ขับเข้าไปจอดข้างใน
เนี่ย เข้าไปเลย โอเค มันก็น่าจะเองนะ
มันจะมีที่จอดรถของมอไซค์ให้อยู่แล้วก็จอด ประมาณเนี้ยจอดแล้วเราก็แบบเดินลงไปดูว่าเป็นบรรยากาศแบบไหนแค่นั้นแหละแล้วก็กลับเพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบ
คือ ไปเปลี่ยนไปที่ไหน
เขาเรียกว่าอ่าวน้ำเมาเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่า
โอ้ต้นไม้สวย
พูดตรงๆกันเนาะก็เหมือนโดนแบบ ยึดพื้นที่หน้าหาดหมดแล้ว
ต้นไม้สวย
ประมาณเนี้ยคือเราขับเราจะไม่เห็นนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นบ้านคนหมดแล้วเป็นโรงแรมเป็นอะไรหมดแล้วคือผมคิดว่าส่วนตรงเนี้ยมันจะ
ครับ
คนจะเริ่มมาพักกันเยอะเพราะว่ามันมีการเริ่มสร้างโรงแรมเกิดขึ้นมากมายแล้วนะครับผมประมาณนี้ผมก็ มากระบี่ครั้งแรกเนาะถ้าอยากจะแบบขับรถชมวิวก็ไป
ท้องฟ้าสวยใส
อ่าวนางประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมไปมาแล้วเนาะ
จะเอ๋
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ให้ดูบรรยากาศไปเลยนะครับผมก็มันไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ขับมาดูเนี่ย เราเดินมาเล่นดู เอารถมาจอดแล้วก็เลยเดินเดินดู คืออยากให้ท่านพี่น้องดูว่าเป็นยังไงตอนช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับผม ถ้าน้ำลงน่ะเห็นต้นไม้ไหมครับผม เนี่ยต้นไม้ตรงเนี้ยเราสามารถเดินไปได้ มันจะเหมือนคล้ายๆเกาะแหวกอะประมาณเนี้ยเดินไปได้ลักษณะจะเป็นอย่างนั้นก็คือน้ำใสอยู่นะน้ำใสแต่ว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะขับแบบไปเล่น ตามเกาะกันเสียมากกว่าเนาะประมาณนี้ก็คืออ่าวน้ำเมานั่นเอง
มีท่าเรือ
ท่านใดเคยมาเที่ยวหรือว่ามาแวะพักโรงแรมแถวแถวอ่าวน้ำเมาเนี่ยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะเผื่อจะได้ผมจะได้มี plan แบบ โอกาสหน้าจะได้แบบมาบ้างอะไรประมาณนี้คือมีความรู้สึกว่าน้ำมันใสอยู่นะ น้ำมันใสมันใสกว่ากระบี่เพราะว่าอ่าวนางเนี่ย
ไม่เกาะถ้าสมมติน้ำลงก็คงเดินไปได้อะตรงนั้นอะ
อ่าวนางเนี่ยมันจะไม่ค่อยใสเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน
มันก็ทรายก็จะ
ไม่รู้เหมือนกันมันไม่เหมาะกับการเล่น
ทราย ทรายจริงๆทรายก่อสร้าง
น้ำตามชายหาดมันเหมาะกับการเล่น
อันนั้นก็เหมือนกับเป็น
ตามเกาะมากกว่า
ตรงนั้นน่าจะ
มากระบี่ประมาณนั้นแต่ตรงนี้คือใส
นี่
น่าเล่นแต่ว่าไม่มีคนเล่นกันนะครับผมก็ไม่กล้าเล่นเพราะไม่มีคนเล่น
อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่ อ่าวเมา
ประมาณนี้เนี่ยก็ให้ดูบรรยากาศนี่ผมก็มาถ่ายให้ดูนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมยังไงฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับผมก็นำเสนอสิ่งดีๆนะครับผมเป็น
อืมท่าเรือ เขาคง
guideline แล้วก็เป็น story ของเราเป็นไดอารี่ของเราด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข
จอดข้ามวันมั้ง
เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็มีความสุขทุกขณะจิตทุกเวลาเนาะก็มีร้านอาหารเจนะครับผมประมาณ 5-6 ร้านเลยนะครับผมใครที่ทานเจหรือว่าทานมังสวิรัติหรือว่าทานวีแกนก็
อืมแถวนู้นน่าจะ
เขาเรียกว่าหายห่วงนะผมแล้วเซเว่นก็มีหลากหลายเมนูเลยนะครับผม
ชายเลน
เมืองกระบี่เป็นเมืองที่สะอาดมากเป็นเมืองที่ผมประทับใจนะประมาณนี้ก็คือเงียบสงบแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะฝรั่งเยอะมากๆขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ธรรมะนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสม สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ